สวัสดีครับพี่ทุกคนวันนี้ผมสุริทร์ไลฟ์สไตล์พามาพี่มาที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ บนถนนทางหลวง นะฮะระหว่างจอมพระ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งมีคนเล่ามานะครับ บอกว่ามีต้นมะม่วงป่านะครับมะม่วงป่านี่ลูกจะเล็กๆนะครับพี่ลูกเล็กลูกเล็กๆลูกเยอะด้วยนะฮะอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีในรอบหลายสิบปีมานะครับ ไม่เคย มีดอก ขนาดนี้ตอนนี้กำลังฮือฮากันมากครับ ไม่วายไม่ว่าใครจะไปที่ไหนก็ไปเซลฟี่กันเพราะมันเป็นปรากฏการณ์นะครับ ในความเชื่อของคนโบราณเขาบอกว่าถ้าดอกไม้หรือว่าดอกมะม่วง ดอกเยอะไม่ว่าจะเป็นมะม่วงป่ามะม่วงบ้านนะครับเขาบอกว่า อ่ะฝนฟ้าจะดีในปีหน้านะครับ ผมฝนฟ้าจะดีปีหน้าดอกมะม่วงเยอะ ฝนฟ้าจะดีระวังเรื่องลมนะฮะเรื่องลมเรื่องลมกระโชกแรงนะครับ และฝนฟ้าคะนองแล้วก็พายุหนักนะครับ เพราะว่าตามโหราศาสตร์หรือว่าตำราบอกกล่าวกัน แต่ไม่ใช่ที่ผมมาวันนี้ก็ไม่ได้พูดเรื่องตัวเลขหรือว่าไม่ได้พูด เรื่อง ต้นมะม่วงนะฮะแต่วันนี้มีอะไรแปลกๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ หลังจากที่ดังนะครับมากแล้วนะฮะจากการที่คนไปขอเซลฟี่ไปถ่ายภาพไปอะไรกันเยอะแยะนะฮะไม่ว่าจากต่างจังหวัดยูทูบเบอร์ดังๆหลายๆสถานที่นะไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์เดินทางมาจาก อ่ะหลายจังหวัดเข้ามาถ่ายแล้วมาเซลฟี่ทำคลิปโด่งดังไปทั่วโลกโซเชียลวันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งจะเล่าสู่พี่ฟังก็คือ มันไม่มีแค่นั้นครับ มันมีการไปขอโชคด้วยนะครับ ตอนนี้ต้นมะม่วงกลายเป็นที่ขอโชคสำหรับ นักเสี่ยงโชคกันแล้วนะครับพี่ๆทุกคนเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งแล้วเราไปดูตัวเลขกันว่า งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยเขาได้เลขตัวไหนกันนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับ สุรินทร์ ไลฟ์สไตล์นะฮะเป็นเรื่องราวของคนสุรินทร์และก็คนเป็นข่าวสารนะครับทั่วประเทศไทยนะครับมีอะไรดีจับประเด็นมาเล่าสู่กันฟังเมื่อนี้นะครับผมก็เลยขอเว่าเป็นภาษาลาวละกันเนาะนะครับต้นมะม่วงป่าเนี่ยว่าง่ายๆก็คือเป็นหมากไม้ที่ ออกดอกออกผลดีสุปีอยู่แล้วครับตีปีนี้ปีหกแปดเนี่ยมันออกดอกหลายเหลือเกินนะครับ เต็มต้นนะครับพี่น้องเดี๋ยวกะผู้นั้นไปถ่ายรูปนำผู้นี้ไปถ่ายรูปนำครับย่อง YouTube ไว้หลายช่องบ่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ไลน์สู่อย่างสุคนนะครับชักชวนกันไปวันนี้ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ครับไปขอเลขกันเพิ่นไปขอเลขเพิ่นไปขอได้ตัวใดครับ จวดเห็นบ่ครับนี่อหย่างนี้ครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งเอาครับซูมเอาซูมเอาเบิ่งเอาซูมเอาคักๆนะครับว่าเลขตัวใดนะครับผม เนี่ยซูมเอาดีๆครับซูมเอาดีๆเผื่อมีโชคกับต้นมะม่วงป่าตัวนี้ครับอายุมากกว่าเจ็ดสิบปีนะครับให้หวยด้วยมีคนไปขอโชคเห็นไหมฮะเจ็ดเก้าสองวาซานนะครับเจ็ดเก้าสองพี่น้องเอ้ยบ่แม่นมันสิถืออีหลีติครับมันแฮงฮือฮาแฮงโด่งดำน้ำครับ เนี่ยครับพี่เห็นไหมเจ็ดเก้าสองตัวเลขชัด เจ๋วนะครับสองเลขเด็ดต้นมะม่วงเขาเจ้าไปขอโชคขอลาภกันอย่างคักเลยครับพี่น้อง นะครับมีคลิปให้ดูนะครับ อ่ะตัวเลขอะแล้วแต่ผู้ใดมักแต่ผู้ใดมักบ่มักก็ผ่านไปเนาะครับพี่น้องผมว่าเพิ่นให้เอามาให้เบิ่งมาแบ่งปันกันซื่อๆเนาะครับพี่น้องมาแบ่งปันกันนะครับผมเพื่อมีโชคครับคนก็ไปเสี่ยงโชคจังว่าแหล้วเนาะมันดังแฮงหลายก็ไปขอโชคซะว่าซะแล้วเพิ่นว่านะครับไปขอแล้วก็แล้วดอกโชคถือบ่ถือก็ค่อยว่ากันเพิ่นว่าซั่นเฮียเจ็ดเก้าสองครับอยู่ใต้ต้นบักม่วงเลยครับเจ็ดเก้าสองโอ้ยโตบักอย่างงามมันสิออกอีหลีบ่พี่น้องเจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าสอง หนึ่งเก้าสองบ่งวดนี้แอดมินนี่ต้องไปลองซื้อเบิ่งแล้วนี่ นะฮะคนมักเสี่ยงโชคก็ไปเสี่ยงโชคนะครับคนมักเซลฟี่ก็ไปเซลฟี่ครับจุดนี้นะครับผู้ใดก็ไปเซลฟี่ผู้ใดก็ไปเสี่ยงโชคกันนะครับเลขตัวนี้เขาเจ้าก็จุดกันนะครับผมบ่เข้าใจว่าสิได้ตัวนี้นะครับแต่ว่าเลขก็ออกมางามเหลือเกินเอาไปชมคลิปคนสองเลขกันครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับนี่บ่ได้ตัวนะครับบ่ได้ตัวนี่สองเลขกันคนหลายครับไปนั่งสองเลขกัน โอ้โหนะโหนะ นะครับบรรยากาศคนนี่คักอีหลีครับจบเจือครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย